สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ กับคลิปแรนดอมนะคะ วันนี้เราจะทำคลิปดูดวงกันกับหัวข้อคำทำนายนะคะ คนที่คุณกำลังคุยอยู่ตอนนี้ เขาคิดเขารู้สึกเช่นไรกับคุณบ้างนะคะ โดยที่เราจะใช้ไพ่3สำรับนี้ในการดำเนินเรื่องราวนะคะ โดยใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ เป็นการอ่านตัวตนของคุณ และไพ่สำรับนี้เป็นการอ่านตัวตนของเขา ส่วนไพ่ชุดนี้เราจะใช้ดำเนินเรื่องราวทั้งหมดระหว่างคุณและเขานะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามสำหรับทุกๆการกดไลค์สำหรับทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นพลังบวกให้กับแม่หมอในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณอีกครั้งนะคะ เรามารับชมคลิปไปพร้อมๆกันค่ะ เราจะมาดูพลังงานตัวตนของคุณกันก่อนนะ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ ว่าคุณเป็นคนเช่นไรบ้าง ได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ คุณเป็นคนที่ ชอบความสงบ นะคะคุณเป็นคนที่จิตใจดีมาก คุณเป็นคนที่จริงใจนะ แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็เป็นคนที่เก็บตัว เป็นคนที่ชอบความเงียบ เป็นคนที่ไม่ชอบความวุ่นวาย เป็นคนที่อยู่กับตัวเองได้ อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้โดยสำหรับคุณ ไม่ค่อยมีปัญหานะคะ แม้แต่ในเรื่องของการทำงานนะ ในเรื่องของการทำงานคุณก็เป็นคนที่เข้ากันได้กับทุกคน คุณเป็นคนที่ปรับตัวและปรับใจได้ค่อนข้างเก่ง คุณเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่ง ทุกครั้งเวลาที่เผชิญกับปัญหาอะไรที่ค่อนข้างจะวุ่นวาย คุณเลือกที่จะเงียบ นะคะ คุณเลือกที่จะหาทางออกให้กับตัวเองด้วยการนิ่ง นะ คุณเป็นคนที่ใจเย็น คุณเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆ คุณเป็นคนที่รักธรรมชาติ คุณเป็นคนที่รักสัตว์ นะคะ และที่สำคัญที่สุด คุณเป็นคนที่มีความรักที่มั่นคง ถ้าคุณรักใคร คุณจะมีความรักที่มั่นคงให้กับเขาคนนั้นเพียงแค่คนเดียว ใครที่อยู่ใกล้คุณก็จะสัมผัสได้ถึงพลังบวกที่มีอยู่ในตัวคุณ คุณไม่คิดร้ายใคร คุณไม่ว่าร้ายใคร นะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะทำไม่ดีกับคุณยังไง คุณก็เลือกที่จะไม่ใส่ใจ คุณก็เลือกที่จะปล่อยผ่าน คุณก็เลือกที่จะมองผ่านของคุณ เพราะคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณน่ะมีอะไรให้ทำอีกเยอะ คุณจะไม่มาเสียเวลากับอะไรที่มันไร้สาระ นะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตคุณ คุณจึงมีพลังบวกในตัวเองค่อนข้างเยอะมากทีเดียว นะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแล้วตัวตนของเขา นะคะ ตัวตนของเขา ตัวตนของเขาเขาเป็นคนยังไงบ้าง นิสัยใจคอจิตใจเขา ได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ เขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าคุณกับเขาเนี่ยนิสัยค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะ เป็นคนที่เยือกเย็นเป็นคนที่สุขุม เป็นคนที่รักธรรมชาติเป็นคนที่อยู่กับตัวเองได้เป็นคนที่มีความสุขง่ายๆด้วยตัวเอง นะคะเป็นคนที่ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายเหมือนกันด้วยไม่ฟุ้งเฟ้อ นะคะแล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผลเป็นคนที่มีมุมมองในชีวิตที่เป็นพลังบวก คุณกับเขามีอะไรหลายๆอย่างที่ค่อนข้างจะคล้ายกันมากทัศนคติมุมมองสไตล์การใช้ชีวิตนิสัยใจคอนะคะเรียกว่าเป็นคู่ที่เข้ากันได้ดีในแทบจะทุกๆเรื่อง คุยกันแล้วเนี่ยมีแต่พลังบวกให้แก่กันและกันมีแต่ความสบายใจซึ่งกันและกันนะคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูไพ่ชุดใหญ่เล่าเรื่องทั้งหมดระหว่างคุณและเขานะคะ เราจะมาดำเนินเรื่องราวนะคะดูรายละเอียดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา ได้ไพ่ คิงถ้วยนะคะ ได้ไพ่แปดเหรียญค่ะ ได้ไพ่ อัศวินดาบ แล้วก็ได้ไพ่ควีนไม้นะ ตัวเขานะคะในความสัมพันธ์ คนคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนที่อ่อนโยนเป็นคนที่สุขุมเป็นคนที่เยือกเย็นเป็นคนที่มีเหตุผลเป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่จริงใจเป็นคนที่มีเมตตา เป็นคนที่ถ้าเวลาเขารักใครเขาจะห่วงใยใส่ใจดูแลคนที่เขารักเป็นอย่างดีนะ สถานะเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย นะคะหรือถ้าเขาไม่ได้เคยมีครอบครัวมาก่อนก็เรียกว่าเขาเป็นคนที่รักครอบครัว นะคะแล้วในใจเขาตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาพร้อมมากสำหรับในเรื่องความสัมพันธ์ ที่จะไปถึงในเรื่องของอนาคตพูดง่ายๆว่าในความสัมพันธ์เนี่ย การที่เขาจะคุยกับใครเนี่ยเขามองไปถึงในเรื่องของอนาคต เขาอยากได้คนที่เข้ากับเขาได้ดี คนที่มีมุมมองในเรื่องของการใช้ชีวิตคล้ายๆกัน คนที่เข้ามาแล้วทำให้เขารู้สึกสบายใจความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องปรุงแต่ง ความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเอง และเช่นกันคนที่จะเข้ามาหาเขาก็ต้องมีความเป็นตัวของตัวเอง นะคะดูเป็นธรรมชาติไม่จำเป็นต้องสวยไม่จำเป็นต้องหล่อ แต่สำหรับเขาแล้วขอแค่ให้เป็นคนดีแค่นั้นก็พอ ไพ่แปดเหรียญ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่ง เขาเป็นคนที่หาเงินเก่ง และคนคนนี้เป็นคนที่ ให้คุณค่ากับทุกๆสิ่งในชีวิตของเขา เห็นความสำคัญกับทุกๆสิ่งในชีวิตของเขา เขาเป็นคนที่ถ้ารักใคร เขาจะให้เกียรติคนที่เขารัก และเขาก็จะชัดเจนกับคนที่เขารักด้วย คนคนนี้ดูง่ายมากนะคะ ถ้าเขามีใจ ถ้าเขาสนใจ ถ้าเขารักเนี่ย เขาจะแสดงออก นะคะ โดยที่ไม่ต้องคาดเดาเลย โดยที่เราไม่ต้องไปมีคำถามอะไรกับเขาเลย เขารู้ว่าเขาควรจะต้องทำยังไง เพื่อให้คนที่เขารัก ได้รู้สึกดี ได้รู้สึกมั่นใจ ในความสัมพันธ์ รู้สึกมั่นใจในตัวเขา รู้สึกมั่นใจในความรักที่เขามีให้ นะคะ ไพ่อัศวินดาบ เขาจริงจังและเขาชัดเจนนะ คนคนนี้ถ้าเขารักใครชอบใคร นะคะ ในมุมมองเรื่องความรักของเขา เขาชอบคนที่เก่งนะ เขาชอบคนที่เก่ง เขาชอบคนที่ขยัน เขาชอบคนที่มีเหตุผล มีมุมมองชีวิตที่ดี นะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง เพราะตัวเขาเองเขาก็เป็นคนที่ชอบทำงาน นะคะ เขาเป็นคนที่ไม่หยุดอยู่นิ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาเป็นคู่เขาเนี่ย สิ่งที่เขามองเลยคือ เขาอาจจะไม่ได้มองเรื่องรูปร่างหน้าตา แต่เขาจะมองในเรื่องของนิสัยใจคอ นะคะ เขาชอบคนเก่ง ชอบคนขยัน ชอบคนที่มีเหตุผล ชอบคนที่มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะได้ คือสิ่งที่เขาต้องการ ถ้าเขาจะมีใครสักคน หรือถ้าเขาจะมีคนรัก มีคู่ครองนะคะ อันนี้คือเหตุผล อันดับแรกเลยที่เขาจะมอง ถ้าใครที่เข้ามาเป็นคนคุยเป็นคนรักของเขา เขาจะมองจากจุดนี้ก่อน และความรักของเขา คนคนนี้เขาจะไม่รีบร้อน ไม่รีบร้อน ไม่รวบรัด แต่มีความชัดเจน แล้วก็มีความจริงจัง ความสัมพันธ์อาจจะต้องใช้เวลาในการค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขามอบใจให้กับใครนะ ต้องบอกเลยว่าคนคนนั้นโชคดี เพราะคนคนนี้ถ้าเขารักใครแล้วเขารักเลย นะคะ เขาจะไม่มีการโลเลรักเผื่อเลือกหรือเปลี่ยนใจไปมาจะไม่ใช่เขา นะคะ คนนี้เรามาดูกันต่อ ไพ่อยากบอกอะไรต่อ เขากับคุณอาจจะมีอายุที่ไล่เลี่ยกันนะ อายุเขาเรียกว่าไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ถ้าคุณทั้งคู่นะมีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ ได้ไพ่10ถ้วย ได้ไพ่8ถ้วยค่ะ ได้ไพ่ Justice แล้วก็ได้ไพ่ The Magician นะ การพบเจอกันระหว่างคุณและเขานะคะ เป็นการพบเจอกัน ตามพรหมลิขิต นะคะ ตามพรหมลิขิตเลย เรียกว่าเป็นคู่ครองกันก็ได้ นะคะ ตัวคุณเองคุณอาจจะเคยผ่านความผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักมาก่อน บางคนอาจจะเคยผ่านในเรื่องของการเขาเรียกว่าการแต่งงานการหย่าร้างมาก่อนก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นในมุมมองของคุณ คุณมองว่าถ้าคุณจะมีความรักครั้งต่อไป คนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ชัดเจนและจริงจังจริงใจกับคุณไพ่ Justice ตัวคุณเองนะคะ คุณก็มองว่าในเรื่องความรัก ถ้ามาแล้วไม่ชัดเจน ถ้ามาแล้วไม่จริงจัง ถ้ามาแล้วเล่นๆ หรือถ้ามาแล้วมามาหายหาย คุยบ้างหายบ้าง หรือบางคนอาจจะคุยแบบหมาหยอกไก่อะไรอย่างเงี้ย คุณจะไม่เอาเลย คุณเป็นคนที่มีความจริงจังกับชีวิต นะคะ มีความจริงจังกับในเรื่องของความรัก เพราะตัวคุณเองคุณอาจจะเคยผิดหวัง เคยผิดพลาด เคยตัดสินใจพลาด รักคนผิดมาก่อน นะคะ คุณก็เลยใช้ บทเรียนที่ผ่านมานะคะ เพื่อที่จะเป็นบทเรียนสอนใจว่า ถ้าคุณจะมีความรัก คุณจะมีความรักอีกครั้ง นะคะ คนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ชัดเจนกับคุณเลย แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณเองคุณก็เหมือนเขาตรงที่ว่าไม่คบเล่นๆนะ ไม่คุยไปวันๆนะไม่เอาเสียเวลา นะคะ ถ้าจะเข้ามาคบ ถ้าจะเข้ามาคุยก็ต้องชัดเจนและจริงจังเลย นะคะ ถ้ามาคุยไปวันๆคุณไม่เอามันเสียเวลาชีวิต คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะชัดเจนในตัวเอง นะคะ เรียกว่าคุณรู้นะว่าคุณถ้าจะมีความรักคุณต้องการความรักในรูปแบบใดเข้ามานะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีกฎเกณฑ์ให้กับตัวเองด้วย ว่าถ้าคุณจะมีความรัก คนคนนั้นจะต้องเป็นคนยังไงบ้าง คุณเป็นคนที่มีเขาเรียกคุณเป็นคนที่ใจแข็งนะ ถ้าชอบคือชอบ ถ้าตัดคือตัด นะคะ อย่างคนเขาเรียกความสัมพันธ์กับคนเก่าๆมาเนี่ย หมดเวลาคุณจะตัดคุณตัดได้แบบใจเด็ดเลยอะ่ะ จะตัดได้แบบว่าไม่เหลียวหลังเลย ตัดได้แบบว่าจบเลย ไม่ได้คิดถึงไม่ได้อยากจะกลับไปด้วยนะคะ คือจบแล้วจบเลย คุณเป็นคนที่ไม่นั่งอะไรอาวรณ์กับในเรื่องราวของอดีตนะ ถ้าจบแล้วคือคุณเดินหน้าอย่างเดียวเลย นะคะ เรียกว่าเป็นคนที่ตัดสินใจได้ค่อนข้างเด็ดขาด คราวนี้เรามาดูไปพร้อมๆกันนะ ไพ่จะบอกอะไรอีก ไพ่จะบอกอะไร ได้ไพ่5เหรียญค่ะ ได้ไพ่ควีนเหรียญค่ะ ได้ไพ่เดอะฟูลค่ะ แล้วก็ได้ไพ่อัศวินไม้นะ ตัวเขานะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนคนนี้น่ะนะคะถ้าเขารักแล้วนะไม่ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์จะเกิดอะไรขึ้น เขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคนที่เขารัก นะคะเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเขาพร้อมที่จะ support ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกำลังใจ หรือแม้แต่ในเรื่องของการดูแลในเรื่องของความเป็นอยู่ในเรื่องของเงินทองก็ตาม เขาดูแลดีมากๆด้วย เขาจะไม่ให้คนที่เขารักเนี่ยต้องเหนื่อยต้องลำบากต้องทุกข์ต้องเสียใจ นะคะถ้าเขาเปิดใจรักใครถ้าเขาจะมีใครเข้ามาในชีวิต เขาจะมั่นใจเลยว่าเขาพร้อมที่จะดูแลคนคนนั้นพร้อมที่จะให้ความชัดเจนกับคนคนนั้น แล้วก็พร้อมนะคะที่จะมีการพูดคุยวางแผนในเรื่องของอนาคต นะไพ่ The Fool คนคนนี้ที่ผ่านมา เขาอาจจะมีการคุยกับคนมาหลายคนก็ตาม แต่ในเมื่อวันหนึ่งที่เขาเจอคนที่ใช่ปุ๊บเขาจะหยุดเลยนะ เขาจะหยุดทันทีเลย เขาจะหยุดกับคนที่เขารู้สึกว่าใช่ทันทีเลย นะคะแล้ววันใดที่เขาหยุดเนี่ยเขาจะตัดทุกคนออกไปเลยตัวเลือกคือจะออกหมดละ หรือคนที่คุยผ่านๆมาเนี่ยก็คือเขาก็จะตัด นะคะ เขาจะไม่ให้ความหวังกับใครแบบลมๆแรงๆนะคะแต่ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเขายังไม่ได้เจอคนที่ใช่ ยังไม่ได้เจอคนที่เขารู้สึกว่าใช่จริงๆเขาก็จะคุยของเขาไปเรื่อยๆแต่ลักษณะการคุยของเขาเนี่ยนะคะเขาจะเป็นการคุยแบบเพื่อน แต่เขาจะดีตรงที่ว่าเขาไม่ได้ให้ความหวังกับใคร นะคะ คุยเพื่อศึกษาดูใจกันแค่นั้นถ้าใช่ก็คือคุยต่อถ้าไม่ใช่เขาก็หยุดคุยแค่นั้นเองสำหรับเขา นะคะ แล้วถ้าวันหนึ่งที่เขาเจอคนที่ใช่ตามที่บอกเลยว่าคนคนนั้นนะคือคนที่โชคดีเพราะเขาจะหยุดทุกอย่าง กับคนคนนั้นแค่เพียงคนเดียว เขาจะรักเขาจะยกย่องให้เกียรติกับคนที่เขารักกับคนที่เขารู้สึกว่าใช่นะคะ เรามาดูกันต่อให้บอกอะไรอีก ได้ไพ่2ไม้ค่ะ ได้ไพ่5ไม้ค่ะ ได้ไพ่10ไม้ค่ะ แล้วก็ได้ไพ่เดวิลนะตัวคุณเองนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยคุณก็ไม่ใช่คนที่จะเปิดใจให้กับใครง่ายๆคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีกำแพงในตัวเองเหมือนกัน ในวันที่คุณกับเขาได้คุยกันโอเคแหละคุยกันช่วงแรกๆคุณรู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยคุยกันแล้วรู้สึกว่าเข้ากันได้ดีมาก หรือพูดง่ายๆว่าคุยกันแล้วรู้สึกถูกคอรู้สึกถูกใจ นะ แต่ในใจคุณก็ยังคงมีกำแพงอยู่ในช่วงแรกๆนะคะพอคุยไปสักพักคุณเริ่มรู้สึกว่า เขามีอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจ นะคะเขามีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คุณอยากจะเปิดใจมีความรักอีกสักครั้ง เนาะ และเขาก็และนะคะแล้วว่าในความสัมพันธ์เนี้ย เวลามันจะช่วยพิสูจน์คุณทั้งคู่ เวลาจะช่วยคุณทั้งคู่มีความรู้สึกว่าต่างคนต่างรู้สึกดีต่างรู้สึกมีความสุขในการที่จะได้พูดคุยในการที่จะได้ทำความรู้จักซึ่งกันและกัน ถึงแม้ความสัมพันธ์กับคุณระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมาในการพูดคุยเนี่ย นะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขามีคนคุยเยอะไหมนะคะเขามีตัวเลือกหรือเปล่าเราเป็นตัวเลือกของเขาหรือเปล่านะคะแรกๆคุณอาจจะมีการคิดเยอะคิดมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ สิ่งต่างๆที่อยู่ในใจคุณ จะค่อยๆลบเลือนไปจะค่อยๆหายไป จากการกระทำของเขา จากบทพิสูจน์ของเขาจากการที่เขาได้พิสูจน์ ตัวเขาให้คุณได้มั่นใจนะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะว่า แล้วเขาคิดเขารู้สึกเช่นไรกับคุณบ้าง หลังจากคุยกันมาแล้วนะคะเขารู้สึกเช่นไรกับคุณบ้างเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่แล้วหรือยังนะ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วหรือยัง เขารู้สึกเช่นไรกับคุณบ้างได้ไพ่แปดไม้นะ ได้ไพ่ The Wheel of Fortune ค่ะ ได้ไพ่10ดาบค่ะ แล้วก็ได้ไพ่9เหรียญนะเรียกว่าเขาสามารถทลายกำแพงในใจคุณได้ นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีกำแพงในใจค่อนข้างเยอะ แล้วอย่างที่บอกว่าเป็นคนที่เปิดใจให้กับความรักค่อนข้างยาก แต่สุดท้ายแล้วเขาจะสามารถ ทำให้คุณเปิดใจให้กับเขาได้ ในความรู้สึกของเขาใช่แหละแรกๆเขาก็รู้สึกได้ว่าคุณอาจจะปฏิเสธเขาอยู่อาจจะยังไม่ค่อยไว้วางใจเขา นะคะแต่เขาจะพยายามพิสูจน์ตัวเองเขาจะพยายามเดินหน้า นะคะเดินหน้าพิสูจน์ตัวเองทั้งคำพูดทั้งการกระทำเพื่อให้คุณได้มั่นใจในตัวเขาเพื่อให้คุณได้ยอมรับในตัวเขาเพราะว่าพอคุยไปสักพักหนึ่งเขาเริ่มรู้สึกแล้วว่าเขาอยากที่จะจริงจังอยากที่จะชัดเจนอยากที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์นี้กับคุณ และเขาก็รู้สึกได้ว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่สำหรับเขาแล้ว เขาเหนื่อยแล้วกับการที่จะเที่ยววิ่งแสวงหาความรักแสวงหาใครไปเรื่อยๆ นะคะในวันที่เขาได้เจอคุณได้พูดได้คุยกับคุณได้รู้สึกแล้วนะคะได้รู้ใจตัวเองแล้วว่านี่แหละคุณนี่แหละคือคนที่ใช่ เขาจะหยุดทุกอย่าง หยุดที่คุณแล้วเขาจะไม่วิ่งแสวงหาใครอีกต่อไปแล้ว นะ ไพ่ The Wheel of Fortune ความรู้สึกของเขาคุณนี่แหละนะคะเขารู้สึกได้ว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่ เขารู้สึกได้ว่าคุณนี่แหละ <coughs> คือคู่ของเขา ไพ่10ดาบ มันอาจจะไม่ง่ายนะคะที่เขาจะเปิดใจคุณได้ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็จะทำให้คุณเชื่อใจเขาได้ไพ่เก้าเหรียญ นะคะเขาจะทำให้คุณได้มั่นใจอย่างที่บอกเลยว่าทั้งคำพูดทั้งการกระทำของเขา เขาพิสูจน์ตัวเองได้ดีมากๆนะคะจนทำให้คุณเปิดใจให้กับเขาได้ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้นะคุยกันมาสักพักนะคะ เขาเริ่มรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่แล้ว คุณมีหลาย ๆ อย่างที่ตอบโจทย์เขา ความเก่ง ความขยัน การมีมุมมองชีวิตที่ดี การที่คุณเป็นคนที่ชัดเจน การที่คุณเป็นคนที่จริงใจ การที่คุณเป็นคนที่จิตใจดี การที่คุณเป็นคนที่ขยัน มีมุมมองชีวิตที่ดีมาก ๆ เรียกว่าทุก ๆ อย่างในตัวคุณเนี่ยมันใช่หมดเลยสำหรับเขา นะคะ เพราะฉะนั้นในความรู้สึกของเขาในตอนนี้ เขารู้สึกว่าคุณคือคนรัก คุณคือคู่ของเขา และเขาอยากที่จะชัดเจน อยากที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในครั้งนี้กับคุณ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปถึงในเรื่องของอนาคตระหว่างคุณและเขา เขาอยากให้ในอนาคตของเขาในชีวิตของเขามีคุณอยู่ด้วยตลอดไปค่ะ